ซึ่งทางสำนักงานกระจายอำนาจเขาก็กันเงินก้อนนี้บอกว่าให้ไปตั้งในเรื่องกองทุนนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็คือรัฐบาลเองก็ได้เอาเงินในวงเงินอีก สามพัน ล้านบาทตั้งสำรองไว้ ถ้าหากว่ากองทุนเนี่ยเงิน สี่พัน ล้านบาทหมดเนี่ยจะใช้เงินอีก สามพัน ล้านบาทสปสชเนี่ยเขาจะได้อะไรเขาก็จะได้ในส่วนของ ค่าใช้จ่ายในการบริหาร
ครับ
ร้อยละหนึ่งบาทห้าสิบ หมายความว่าใช้เงินไปร้อยบาทเนี่ยเขาจะได้แค่หนึ่งบาทห้าสิบ เป็นค่าบริหารจัดการหรือเป็นค่าคนที่เอาเงินไปจ่าย ซึ่งในการลงนาม เอ็ม โอ ยู ครั้งแรกเนี่ยสปสชก็ยืนยันกับเราว่า ทางสปสชจะรับผิดชอบถ้าหากงบประมาณไม่ทันอันนี้เขาก็ยังยืนยันในหลักการเดิมซึ่งเราเองก็ต้องยืนยันในหลักการเดิมที่ เอ็ม โอ ยู กันไว้นะครับ
แต่หลังจากวันนั้นก็ยังไม่มีการ เปลี่ยน
หลังจากวันนั้นก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับถึงอาจจะบอกว่าเออไม่กลัวว่าจะไม่ได้เงินจากท้องถิ่นหรือไม่อะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าไม่เป็นปัญหานั่นเป็นเรื่องการบริหารจัดการภายในและผมก็คิดว่าอย่างบอกแล้วว่าเออสปสชเองก็เหมือนกับว่าในหลักการแล้วคือต้องเอาเงินมาก่อนถึงจะจ่ายได้นะครับแต่เวลาเขาจะจ่ายกับโรงพยาบาลของรัฐเนี่ย ทางสปสชเนี่ยเขามีเครดิตอยู่สี่เดือนณวันนี้นะครับพระราชกฤษฎีกาที่ผ่านครม.เมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยา แล้วก็ช่วงบ่ายเข้าคณะกรรมการกฤษฎีกาในวันเดียวกันเสร็จกฤษฎีกาส่งมาวันนี้ เสนอโปรดเกล้า ลงพระปรมาภิไธยและเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอแค่นั้นเองนะครับทั้งนั้นทั้งนี้เองก็ไม่ได้เกิดผลเสียหายอะไรเพราะว่าหลังวันที่หนึ่งในในพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้เขาบอกว่าวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ย ข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยสามารถใช้ใช้สิทธิ์ในกองทุนนี้ได้แล้วนะครับดังนั้นผมถึงบอกว่าเรื่องการจัดการภายในระหว่างสปสชเนี่ยนะครับก็คงจะต้องดำเนินการต่อไปขณะเดียวกันกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยที่ดูแลพนักงานส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศเนี่ย ก็ต้องไปแก้ไขระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยสิทธิสวัสดิการของข้าราชการส่วนท้องถิ่นซึ่งนะครับอันนี้นะครับเราได้ขออนุมัติไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ดูแลงานท้องถิ่นเนี่ยนะครับซึ่งท่านก็ให้ความเห็นชอบแล้วก็ขออนุมัติในหลักการนะครับเราก็เร่งแก้ไขระเบียบให้มันมีความสอดคล้องตรงกันในเรื่องการใช้สิทธิ์เบิกตรงนะครับ
ครับอันนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันกับข้าราชการพลเรือน
ครับผม
ก็คือเราสิทธิเราน้อยกว่าข้าราชการพลเรือนแล้วแล้วอย่างตอนนี้ท่านปลัดนิดนึงฮะในส่วนของ
คือ
การรักษาแล้ว บุตร
บุตร
ภรรยาเราได้อยู่ไหมฮะ
ครับผม ได้ครับได้ครับได้เหมือนกัน
เราได้แต่คือเราเราเราต้องสำรองไปก่อน
ใช่ครับเราจะแก้ปัญหาตรงที่เราไม่ต้องสำรองไปก่อนหลักๆมันคือตรงนั้น
คือคือคือปัญหาคือในเรื่องของการรักษาพยาบาลขององค์กรท้องถิ่นเนี่ยก็คือต้องใช้เงิน
ครับ ครับ
สำรองจ่ายไปก่อนถ้าเกิดคนไม่มีก็
ใช่ครับ ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา เป็นปัญหา เนี่ยที่เราต้องแก้ไข แล้วก็สิทธิต่างๆเนี่ยณวันนี้เราก็ยังยึดว่าข้าราชการพลเรือนเขาได้อะไรเนี่ยเราต้องได้ตาม การที่จะเข้าในโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งณปัจจุบันเนี่ย เบิกตรงได้หมดรวมทั้งโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นจุฬาธรรมศาสตร์หรือจะเป็นมหิดล รวมทั้งโรงพยาบาลของทหารอย่างกรณีที่อนันต์ไม่อนันต์โรงพยาบาลอนันต์ที่ลพบุรีอย่างนี้ก็สามารถที่จะรักษาได้นะครับแล้วก็เบิกจ่ายตรงทั้งหมดจะมีปัญหาบ้างก็คือในส่วนของรพสต
ครับ ครับ
ซึ่งณวันนี้เนี่ยทางสปสชเองก็ยังไม่ได้จัดระบบว่าวิธีการเนี่ยจะเบิกตรงได้อย่างไรแต่ทางนั้นเองรพสตก็รู้อยู่แล้วว่า มันเป็นการรักษาในเบื้องต้น นะครับค่าใช้จ่ายก็ไม่มากนะครับซึ่งก็ผมคิดว่าตรงนี้นะครับทางสปสชเขาก็ได้กำหนดวิธีการแล้วว่าถ้าจ่ายไปก่อนนี่จะต้องทำอย่างไรแล้วเขาจะเบิกเงินให้กับท้องถิ่นอย่างไรบ้างก็คงก็คงขอเวลาให้เขาแก้ปัญหานิดหนึ่งครับตรงนั้น
ครับผมณปัจจุบันอย่างเราจะป่วยฉุกเฉินเนี่ยเราเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ยกเว้นของเอกชน
เอกชนเนี่ยณวันนี้นะครับมีประมาณสามสิบโรงพยาบาลที่เราจะเข้าได้เหมือนกัน
ที่ที่ ครับ
คือเรายึดถือกรมบัญชีกลางที่เขาทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเนี่ยถ้ากรมบัญชีกลางเข้าได้ตรงไหนเราก็เข้าได้แต่ขณะเดียวกันเองในกรณีเอกชนเนี่ยถ้าเป็นกรณีฉุกเฉิน
ครับ
ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับ ก็สามารถเข้าได้ทันทีเหมือนกันไม่จำเป็นต้องรออันนั้นเป็นหลักการทั่วไปไม่ใช่ว่าเฉพาะข้าราชการประชาชนก็เข้าได้
อืม
ครับ
ครับก็นี่ก็ถือว่า วันนี้เราคือมาร่วมกันมาพูดคุยกันในส่วนของปัญหาในเรื่องของการสำรองเงินจ่ายไปก่อน
ครับผม
และเราอยากได้คำตอบ
ครับผมฮะ
ใช่ไหมฮะครับ โอเคครับวันนี้เราก็ขอบคุณท่านปลัดนะครับนี่ก็คือ สิ่งที่หน่วยงานปกครองท้องถิ่นที่ต้องการนะครับเดี๋ยวเรามีคำตอบให้ในผู้นำทำจริงเดี๋ยวอีกสักครู่ครับเราจะไปฟังเวทีเสวนาวันนี้ผมขอบคุณท่านปลัดมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
บบสวัสดิการให้แก่ข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งในอดีตเนี่ย การไปใช้บริการเนี่ยจำเป็นจะต้อง สำรองเงินจ่ายไปก่อนนะครับ แล้วก็ การระบบจ่ายตรงเนี่ยยังไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับนะก็เป็นปัญหา ในอดีตว่าบางครั้งเนี่ย มีโรคเรื้อรังนะครับ เงินที่จะสำรองจ่ายก็ไม่พอใช้เวลาในการตั้งเบิกกว่า <laughs> เอาไปเสร็จที่จ่ายไปเบิกมากว่าจะได้คืนเนี่ยมันก็ใช้เวลาบางคนต้องไป ยืมเงินคนเพื่อจะเอาไปสำรองจ่าย แล้วก็ บางครั้งอบตเล็กๆเนี่ยก็มีปัญหาว่า งบประมาณในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ซึ่งมันรวมอยู่กับงบบุคคลนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเจอ ข้าราชการหรือว่าพ่อแม่ของข้าราชการซึ่งเป็นป่วยเป็นโรคร้ายแรง ไม่มีเงินเงินไม่พอเงินไม่เหลือสำหรับจ่ายโบนัสบางทีก็ต้องเป็นหนี้โรงพยาบาล รัฐบาลก็เลยเห็นความสำคัญก็เลยจัดให้มีการ จัดระบบให้เรื่องสวัสดิการของข้าราชการปกครองท้องถิ่นให้เทียบให้ให้เหมือนกับข้าราชการที่เบิกจากกรมบัญชีกลางนะครับ แล้วก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาเนี่ยก็จะดำเนินการ ตอนนี้ วิธีการในการดำเนินการที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องตราเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับโดยอาศัย พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติซึ่งขณะนี้ก็กระบวนการในการตราพระราชกฤษฎีกาก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะนี้อยู่ระหว่างการรอลงพระปรมาภิไธยแต่อย่างไรก็ตามใน พระราชกฤษฎีกานี้ก็มีผลบังคับใช้ ย้อนหลังไปตั้งแต่ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคือพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้กระบวนการโดยรวมของการเตรียมการในการทำฐานเรียนของ ข้าราชการอปท การเตรียมชี้แจงหน่วยบริการการจัดจัดระบบเนี่ยเราเตรียมไว้หมดแล้วนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ในวันที่หนึ่งตุลานะครับนะข้าราชการของอปทที่มีสิทธิ์เดิมที่มีสิทธิ์ในระบบเนี่ยแต่ว่าเดิมต้องสำรองเงินจ่ายไปเนี่ย ก็สามารถไปใช้สิทธิ์ รับบริการ นะครับในการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลของรัฐบาลนะครับโรงพยาบาลของรัฐบาล ทุก แห่งทั่วประเทศไทย โดยไม่ต้องสำรองจ่ายหรือใช้ระบบการจ่ายตรงนะครับ ก็จะเรียน แจ้งให้กับกับทางสื่อมวลชนแต่ทางพวกเราที่อยู่ทางบ้านได้รับทราบครับนะฮะ
ก็ สำหรับ วันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีที่ทางด้านสปสชนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานแม่ ในการดำเนินการเรื่องกองทุนค่ารักษาพยาบาลให้กับพวกเรา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หลังจากที่พวกเรามีปัญหากันมาค่อนข้างจะยาวนาน และเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับในองค์กรบางองค์กร แต่ด้วยเหตุต้นคิดในเรื่องของการ เ เฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขกันเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้เป็นที่มาของกองทุนค่ารักษาพยาบาล อันวันนี้ พี่น้องชาวท้องถิ่นทั่วประเทศ ที่กำลังติดตามข่าวอยู่รวมทั้งพวกเราที่อยู่ในห้องนี้เกือบ สี่พัน คน วันพรุ่งนี้ครับ กองทุนค่ารักษาพยาบาลท้องถิ่นจะเกิดขึ้น และพวกเราทุกคนที่มีสิทธิ์ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยไว้ด้วยสิทธิสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลเนี่ย รวมทั้งผู้ที่มีสิทธิ์ร่วม พรุ่งนี้ท่านสามารถเข้าไปใช้บริการที่ โรงพยาบาลของรัฐได้ทุกแห่งทั่วประเทศ ผมเองในฐานะที่เป็นผู้แทนที่ทางท่านนายแพทย์วินัยสวัสดิวรในฐานะเลขาธิการสปสช ได้ตั้งไปเป็นคณะทำงานด้วย ตอนยกร่าง ตั้งกองทุนค่ารักษาพยาบาลแล้วก็เป็นคณะทำงานร่วมกับท่านศักดิพงษ์ธรรมาชวกุล แล้วก็ท่านวิจารณ์กุลชนะรัตน์ วันนี้ไม่มีอะไรที่จะบอกกล่าวกับพี่น้องมากนอกจากคำขอบคุณสำหรับสปสชอยากขอเสียงตบมือดังๆให้กับท่านนายแพทย์วินัยสวัสดิวรครับ นี่คือคำยืนยันว่าพรุ่งนี้พวกเราเข้าสู่กองทุนแน่นอนนะครับก็ต้องขอบพระคุณทางด้านสื่อมวลชนที่ช่วยกระจายข่าวไปยังพี่น้องท้องถิ่นทั่วประเทศด้วยนะครับว่าพรุ่งนี้หนึ่งตุลาเป็นวันดีเดย์สำหรับพี่น้องท้องถิ่นทั่วประเทศที่จะเข้าใช้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลต่อไปตามสิทธิ์ที่เราได้รับทุกประการครับขอบพระคุณครับ
ก็มีการถามกันครับว่าเงินกองทุนนี้เอามาจากไหนนะครับก็แน่นอนที่สุดนะครับว่าเป็นเงินจากวงเงินงบประมาณของรัฐบาลนั่นเองนะครับเป็นวงเงินที่หักไปจากท้องถิ่นนะครับรัฐบาลส่งเสริม งบประมาณไปยังท้องถิ่นนะครับก็หักไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับที่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะแล้วก็ไปกองไว้ที่กองทุนรักษาพยาบาลแล้วก็มอบหมายให้สปสช.เป็นคนบริหารเงินก้อนนี้นะครับเท่าที่ฟังบรรยากาศของการประชุมเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นว่าเงินกองทุนก้อนนี้น่าจะเริ่มปฏิบัติการใช้งานได้ในวันนี้นะครับ สำหรับคนที่ทำงานอยู่ในท้องถิ่นทั้งหลายข้าราชการพนักงานหรือลูกจ้างนะครับก็สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลได้นะฮะเพียงแต่ว่าในช่วงแรกวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้หรือว่าเดือนนี้เดือนหน้าอาจจะยังมีอุปสรรคมีปัญหาในทางการปฏิบัติอยู่บ้างนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจร่วมกันว่ามันคืออะไรอย่างไรนะครับรวมทั้งสถานพยาบาลเองก็อาจจะยังไม่ได้รับแจ้งหรือไม่ได้รับความการทำความเข้าใจร่วมกันนะครับก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดได้เห็นว่านี่คือสวัสดิการของคนที่อยู่ในท้องถิ่นที่เริ่มต้นแล้วในวันนี้นะครับหนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ เอาละครับเวลาของรายการผู้นำทำจริงวันนี้คงจะหมดลงเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับอนาคตท้องถิ่นคืออนาคตประเทศไทยวันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ